ตื่นเต้นครับ มาสเตอร์ฟันดินครับ เชลพัฒนาลีครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ได้ไปเพราะว่าได้ไปอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตกับ เป็นมาสเตอร์มาชีวะ ก็น่าจะไม่มีค่ะเพราะเขาใจดีทุกคนเลย ผีนั่นแหละ ที่หนูจะได้เจอใช่
ผี
ดีใจ มาสเตอร์สิงห์เขาเลยครับ เชลพัฒนาลี เจอภารกิจต่างๆที่เขาตั้งไว้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ คิดว่ามาสเตอร์สิงห์เนตร เขาสอนเด็กสนุกแล้วเขาแบบใจดีมากมาก แล้วแต่กรณีมากกว่าแบบเขาดูแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างเช่นถ้าหนูร้องไห้ก็มาสเตอร์สิงห์ ก็คิดว่าแบบหน้าแบบตกน้ำค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนอาจจะเจอสุกี้น้ำบ้าง
A few moments later.
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืม กันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเหล่าเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี
ครับ
ทิ้งลอยไว้พื้นที่
Good evening students. น่าจะเป็นโอกาสเกือบสุดท้ายนะคะสำหรับป.6 เนาะ ยังไงเดี๋ยวขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะต่อไป ในวันข้างหน้านะคะ บางครั้งครูอาจจะ ค่อนข้าง strict นะ แต่บางที มันเป็นเพราะอะไรเรารู้ที่มาที่ไป นะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวขอให้ตั้งใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด ถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำดีที่สุดแล้วผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็โอเคนะ ต้องยอมรับ ต้องยอมรับค่ะ โอเค see you บ๊ายบาย
อ่ะทาดาสำหรับ ความในใจของคุณครูคนนี้นะคะ teacher อยากจะให้นักเรียนเนี่ยมีความพยายามในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้านะคะ ให้มีความสุขและมีความสนุกสนานควบคู่กันไปนะคะ เรียนกับเล่นนักเรียนต้องแยกให้ออก เพราะฉะนั้นการก้าวไปข้างหน้านั้น มันจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของสติปัญญา แล้วก็มีความสามารถนะคะ อยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยัน
สำหรับนักเรียนป .6 ปีนี้นะคะ teacher เนี่ยภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ นักเรียนมีความเรียบร้อย นั่งเป็นระเบียบพูดจาน่ารักไม่เดินไม่เล่นในห้องเรียนเลย รักมากๆ โดยเฉพาะห้อง6/4 love ที่สุดที่สุดของที่สุดเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ teacher ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ไหนๆก็จบป .6 ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จะไปต่อที่อื่นหรือต่อที่นี่ ถ้าต่อที่นี่ก็อาจจะยังเจอกันอยู่เนาะ บ๊ายบาย
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี บางคนนักเรียนเป็นนักเรียนที่เหี้ยมมากเลยนะสำหรับมาสเตอร์อ่ะเช่นห้องมาสเตอร์เป็นนักเรียนที่เหี้ยมมากเลย แล้วก็บางคนก็แสบมากเลยนะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยโชคดีมีชัย
สำหรับการมาเข้าค่ายวันนี้นะคะ2 วันที่ผ่านมา ขอโทษนักเรียนถ้าบางครั้ง teacher ดุไปบ้างในการทำกิจกรรม ก็สมควรแล้วไง ดื้อขนาดนี้ ใครเขาจะไม่ดุบ้าหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไร จะจบแล้ว ก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคน โชคดี ใครที่จะไปเรียนต่อที่ไหนก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ได้เรียนในที่ที่ตัวเองอยากไปเรียน ส่วนใครดื้อ ใครกลับไปใครจะดื้อต่อ ก็มาดีครับ จะจัดให้ครับ
ค่ะสำหรับ ก็สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะโชคดีแล้วก็สมหวังกับทุกเรื่องที่นักเรียน พัฒนา <laughs> ไม่เอา teacher นะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หวังว่าเราคงจะ เจอกันใหม่ น่าจะนะคะ โอเค นะคะนักเรียน teacher ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีความสุขนะคะ กับชีวิตม.1 ในวัยมัธยมของนักเรียนนะคะ teacher หวังว่า เราน่าจะได้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเจอ teacher ก็ ยังไงดี
โอ๊ยหลายรอบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะนั่งสักที
โอ๊ย อีกนานไหม
จะกลับบ้านค่ะจะกลับบ้านค่ะ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่